สวัสดีค่ะ
พ่อเฒ่าโง่รถเลยได
เออ เราไปอวยรถไว้ กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้เงินดอนนำเขาเจ้า โอ้ย บ่ได้ซ้ำ
ไผมีเงินดอน
ว่าสิไปขอเงินนำป้ามาแต่
ซุมเฮาน่ะนั่งแซ่
บ่ได้เงินดอนซ้ำ
กับข้าวก็มีแต่อันแซ่บๆ
ป้าห่าง
ยังบอกอยู่ชั่วโมงหนึ่งพุ่นแหละ ชั่วโมง
กินเบิดจักรอบนะซุมเจ้านะบ่ ฮะ กินได้สแต็ก
ทั่ว
คันรอบสามนี่แดกลงเลยเนาะ อ้าว ห่อบ่ เออ ยายห่อ <laughs> ยายห่อ ไปห่อเนี่ย ไปอยู่ <laughs> พี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอ้ย ลาบกะแซ่บ ต้มกะแซ่บ อิหยังกะแซ่บแนวกินนะ
อ้าว บ่
อีแม่ ผู้ชายคือจะบักหลายไปใส่เบิดบ่ในหั่นนะ
อันนี้มีห้องใน อันผู้ชายใส่บ่ได้เบียร์กับอันนี้ล่ะ อ้าว ในใส่ว่าจะดองเขามีเบียร์อยู่
ในใส่เบียร์ฝ่ายสาวเจ้าสาวน่ะบ่
บ่
ในใส่เบียร์ฝ่ายเจ้าสาวน่ะ
เอ้ย คือว่ามีเบียร์อยู่เอ้ย
บ่ อันนั้นบ่แม่นทางเจ้าสาว อันนั้นมาแต่ทางเจ้าบ่าว ฮะ แม่นหยัง อีหยังผู้บ่าว เบียร์ทางเจ้าสาวน่ะอยู่ไสเกาะ
ถามหาลาวนี่
เพิ่นบ่ทันมา
ใช่ละเบียร์ เป็นคนดังอยู่แล้วก่อนจะ
อยากเป็นคนดังบ่ฮะ อีหยังเกาะ
ให้เจ้าบ่าว
ร้อยผู้สาวร้อย
ให้เจ้าบ่าวซะก่อนบ่
จัดไปเลย
เอาสิกินแบบเจ้าสาวจังได๋ซะ จักหน่อยข้อยก็เมือนี่ ข้อยได้สิได้กิน
เมือแนวใด
โอ้ย จักหน่อยยังสิเว้า
เอาหัวกัน
เห็นบ่
ฮะ
จักหน่อยสิ
ผู้สาว อันนี้
โดนเนาะ โดนผู้ชายรุมมาเมื่อกี้นี่ บ่มีไผไปซอย อันนี้ก็ถิ่มข่อยไว้ จะไม่ตะสร้างคัก
เอาอยู่ มันใส่สบาย
สร้าง อีแม่เป็นอะไรแม่กับข้าวกับน้ำแม่
อิหยังเฮ้ย เปิดเครื่องกันเลย
เฮ้ย อิหยังเฮ้ย ว่าซั่นทั้งเมียทั้งผัว
อย่าให้เรานั่งซื่อๆ คันนั่งมันบ่เข้าละ
อะแล้วโต๊ะเขาก็สิพังซะแน่นี่ผู้น่ะ
เปิด เปิดซัมเมอร์เนี่ย
ผู้ อ๋อ <laughs> คาเลยแหม <laughs> เอาออก เอาออก คันนั้นน่ะ เอาออกฝามันน่ะ <laughs> พี่น้อง
งานนี้มันจะเอาผัวให้ได้เลยแม่นบ่
เจ้าเป็นเด้อ
เสื้อดำ
เด้อ ไปหาลูก
เสื้อดำนั่น
ไปกินเหล้าเมา กินเบียร์เมา ก็สิจะปากันซะเด้อ
ผัวบ่ได้มาบ่เป็นหยังดอกอา ผัวบ่ได้เมา คันผัวเมาน่ะ เออ
บ่ได้จะปากัน ยาในช่วงก็กลับมาหากันคือเก่า ปาเนี่ยแล้วก็บ่ได้ปาแต่ตอนเมา ยาเมา ยาเมา
มันลำบากเฮาแหละ แม่โทรหาหมู่ถามคู่เห็นบ่พี่อ้าย อย่าไปหาตายอยู่แถวนั้น เออ
ตีเหยียบคอเอา
อันยังก็เรียก อันยังก็เรียก มันยังมาเสียให้หมู่หาอยู่
เว้าเรื่องยายอันนั้นพี่น้อง ยายต่วน
บ่ได้เมือได้ค่ะ บ่ได้กินอันเคยอัน บ่ได้กินอันเบียร์ทางดองนั่น
เขาว่าเบียร์ทางดองน่ะ น้ำขาวๆ ใสๆ นั่น เบียร์ก็คือเบียร์เนาะ บ่แม่นนะ
เคยหาว่าเบียร์บ่มีหวาน
บ่เฮิงดอกเฮ้ย เจ้าบ่าวฟ้องมันก็เป็นเจ้าบ่าวจริง จะน่าจะเป็นเจ้าบ่าวจริงดอก
บ่าวฟ้องกันนะ เอาเอา
บ่ ยังคาเลือดของมึงนี่นะ ยังคาเลือดอยู่
กินข้าวก่อนกลับบ้านพี่น้อง จักหน่อยก็กลับ สิไปเวียกต่อ สิไปตลาด
เลือกลาเจ้าของก็สิเฒ่านี่แหละ
มาแล่นสิหาคนไทยกับขา ขาเป็ดต้องเฮา สิเป็นเป็ดน้องเนื้อ สิเป็นเป็ดอันบ่าวสั้นและบ่ฮู้ อยากเซ็นอยากกินเป็ด
เดี๋ยวไปแก้ให้
มีตู้นี่บ่ได้มีคือ
บ่ กินแบบเงียบๆ
โอ้ย เดี๋ยวเอาเงียบ
อ้าว เจ้าของวันเกิดเขาบ่ได้เซิร์ชนะ เฮาเซิร์ชเอง
กินแบบเงียบๆ บ่ต้องกินหวือหวาบ่ กับข้าวนะมีแต่แซ่บๆ พี่น้อง ลาบก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ ราดก็แซ่บพี่น้อง นี่นะ สนใจอีแม่นี่นะ อีแม่ผู้บ่าวแซวอีหยังเกาะ ผู้สาวอันเจ้าบ่หนาวบ่ เจ้าบ่หนาวบ่
มื้อนี้นั่นเด้อ สิขอควงเขาเจ้าก่อน ภรรยาเขาเจ้ามาเนือม โสดเจ้าเข้าเนาะ เห็นแล้วกล้องนะ
กล้องบ่เห็น
หากล้องบ่เห็นไป หากล้องหั่น ອັນນີ້ເຮົາກິນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເກັບໄວ້ກ່ອນ.
ບໍ່ມີກໍຢືມໃຊ້ກ່ອນ.
ສາມຄືນແລ້ວ.
ເຂົາໂທມານຳແມ່ເລີຍ. ຄົນອີຫຍັງລະບາດນີ້ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນເດ້ເນາະ ເອີ ພຸ້ນ ບາດສະບັ້ນເລີຍ ຫຼານກູ ເອົາ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເອີ ແພງ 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 ແພງ.
ແນ່ ຢາກນອນແນ່.
ຝ່າມືໃສ່ໂລດພໍ່ມຶງນະ <laughs> ຝ່າມືຟາດໂລດ.
ບໍ່ໄດ້ເຈັບນະເຮີ້ຍ.
ໄຫ້ຈະໄປໄຫ້ເມື່ອ
ເອີ ນັ່ງ
ຢູ່ນຳຍ່າເດ້.
ນັ່ງດີໆນະ ສ້າງນະ ທາງລະຄາທາງນັ້ນນະ.
ຍາວເຂົ້າມາອີກ.
ຕີແຕ່ຊ່າງແຕ່ງໜ້ານີ້ເດີດອງເອີຍ.
ບໍ່ຜ່ານ.
ເຈົ້າບ່າວນະ ເຮົາບໍ່ທາແປ້ງໃຫ້ມັນແດ່ ອັນຄວນແຕ່ງໜ້ານະກໍໄດ້ ກະຊ່າງມັນດອກແລ້ວໄປເລີຍ.
ໂອເຄ ຜົວດຽວເມຍດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ່ານແລ້ວນະຄະ.
ຫ້ອຍລົງໄປໃນໜ້າບໍ່?
ໜ້າກໍຄົນຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ຄົນຢູ່ຕະຫຼອດ.
ແກງໄມ່ໃຊ່ໜີ. ໂອ້ຍ ໂລ່ງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວ.
ຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຫຍັງກໍກິນນຳກັນ ຜົວເມຍ.
ແມ່ນ.
ມີປາແດກ ປາແດກ ອົດທົນແລ້ວບາດ.
ຂະໜາດເຂົາໄປແກະອອກເດີສຸດແລ້ວ.
ເປັນຜົວເປັນເມຍໃຈບໍ່ໜັກບໍ່ໄດ້ເດ້.
ອອກມາເດີ ເອົາໄວ້ເຂົ້າເປັນຂວັນເລີຍ ຈັກໜ້ອຍຈັກໃດ.
ຖອດເງິນອອກໄດ້ບໍ່?
ໄປຫາເງິນໃຊ້ໜີ້.
ຍັງຫຼາຍໜີ້ກໍໄດ້.
ມັນແລ້ວ ມັນກໍແລ້ວ ຕົວນີ້ນະ ກໍສະບາຍໃຈແລ້ວແຫຼະ ມັນແລ້ວແຫຼະ ມັນນະ ໃນລົດຮະ.
ແມ່ນ.
ເວລາຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ຂອງໃຫ້ໄຫວ້ ເພິ່ນຫາມືແຂນ.
ທຳບຸນກໍ 500 ກວ່າ ເປັນແຂນ.
500.
แบบน้องมอส 500 คุณป้าที่ซื้อของให้เจ้าหั่นเด้
มาหาแนมมาตรงๆ ดู ผ่าของตากับผ่าโผดผ่า
มันอันนั้นแนวใดวะ
มันเลยบอกเขา
บ่ผ่าน แต่งหน้าน่ะบ่ผ่าน ยอมว่าบ่ผ่าน
บ่ทอนางอ่อนจะได้แต่งน่ะ ถ้านางอ่อนแต่งน่ะ
เพลงขึ้นแล้วบัดนี้ พี่ฮักเอ้ย ผ่อนเพลงลงก่อนแป๊บนึง เข้ามาถึงบ้านถึงเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ช่างก็สิเทอันนี้ต่อ เอาจักเซนก็
เดี๋ยวโลด ไปสั่งเขาเถอะ
สิเทพื้น
ไปค่าส่งก็
สิเทพื้น
โทรไปถามดู
สิเทอันออกมาบ่อนจอดรถจอดหยังเนาะพี่น้องเนาะ สิเน่งหยังคักแน่ซะก่อน มาแต่งานดองน้องมอสพี่น้องเอ้ย สิไปปากซ่องต่อเนาะ เตรียมเครื่องจักหน่อยก็ออกแล้วนี่ เอาบ่สูงปานใดพี่น้อง ขออนุญาตใส่ตีน สิประมาณ ว่าบ่เห็น ประมาณเท่าใดวะ จักเซน 20 เซนขึ้นมา ประมาณ 20 เซนพี่น้องเอ้ย ถามเด็กถาม จิ๊กจ้ะ จิ๊กจ้ะ
โอเค โอเค
ถาม เดี๋ยวสิให้เขาขึ้นไปสั่ง
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวสิให้เขาขึ้นไปสั่ง
เดี๋ยวช่างมันขึ้นไปสั่ง แล้วก็เขียนบิลลงมาให้ป้า
พู้น อีหยังอันนั้น เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ เจอ เจอ เจอ
ไปเล่นยูทูบนี่
ตาสั่งอันนี้ เออ สิเอาปากซ่องต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ งานแต่งน้องมอส สายโยยังบ่แล้วอยู่ทางนั้นนะ กิ๊กจ้ะ เอ้ย
ถ้าอูแล้วมันกลายงามแล้วไอ้วัด
กิ๊กจ้ะ ยานี่ฮะ
ลงได้น่ะ มานะ บ่ลงไปนะ ขี้คร้านได้เฮ้ย
อ๋อ
อยู่
จับแม่
เจ้าว่าไผ
<laughs> เอ้ย มาแต่งานน้องมอสพี่น้องเอ้ย ราบรื่นด้วยดี แล้วงานเรียบร้อย งานน้องมอสก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาซื้อของเข้าฮ้านต่อ เหนื่อยก็ต้องสู้นะคะ อยากพักผ่อนก็บ่ได้พักพี่น้อง
ตุ่มมันออกนี่นะ
เอากะ มื้อแลงมีงานต่ออีกพี่น้องเอ้ย กินสังสรรค์เนาะ มื้อแลงเนาะ งานวันเกิดคุณอาวค่ะ
โอ้ย เอื้อย
สุขสันต์วันเกิดคุณอาวนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ยอดวิวปังๆ นะคะ เปิดร้านใหม่ก็ให้ได้มีลูกค้าเข้ามาหลายๆ เนาะ จักเฮ็ดหยังอันนี้นะบ่เหรอ ไป ไปนำป้าติ โอ้ย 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 โอ้ย
2 เดือน 10 โล